ไปสูงสุดได้แค่พระพรหมชั้นที่5ไปไม่ถึงชั้นที่6สำหรับชั้นที่1ส่วนพระพรหมพระอนาคามีกับชั้นที่13กับ14ว่าชั้นที่12นี่ไปได้แค่13ไปไม่ถึงชั้น14ไม่สามารถจะกำหนดจิตเหาะไปถึงชั้น14ได้ แต่ว่าชั้นที่16ก็ลงมาได้เว้นไว้แต่อรูปพรหม4ชั้น คือ17 18 19 20อันนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาทรงฌานทรงสภาวะความว่าง จิตเสวยอารมณ์ ไม่มีรูป อันนั้นยาก ไปสะกิดยังไงก็ ไม่แปลสภาพต้องรอให้หมดสภาพองค์ฌานซะก่อนองค์สมาบัติซะก่อน เขาถึงจะมีอาการสะกิดใจ แวบเนี่ยก็จะเปลี่ยนภพ ไอ้ภพชาติ ส่วนพระพรหมถ้าเราจะไปแจกพระพรหมเนาะให้เขาไปเพ่งให้เขาเพ่งที่จิตเลยพระพรหมเนี่ย ถ้าจี้ที่จิตเพ่งที่จิตอย่างเดียวเนี่ยก็บรรลุเร็วพระพรหมถ้าจะไปสอนอย่างอื่นเนี่ยจะช้า จะสอนให้ทรงจิตหรือว่า อะไรเนี่ยเขาจะทำไม่เป็นเพราะว่าเขาจะติดองค์ฌานอยู่ ส่วนมากจะติดทรงฌานกันอยู่ ถ้าจี้เพ่งที่ลิ้นปี่ไม่นานก็บรรลุธรรมพระพรหมอนาคามีก็เช่นกันเพ่งที่จิต ก็บรรลุธรรมง่ายแต่ก่อนก็ยากที่จะไปสอนพระพรหมให้บรรลุธรรมนี่ยากมาก ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติ แต่ว่าสูตรนี้เข้าไปเรารู้แล้ววิธีแหละทำยังไงเราจะแจก